อ่าผมก็ good morning good afternoon สิเออ <laughs> good afternoon ทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีตอนบ่ายนะอืมวันนี้ผมอัดคลิปตอนบ่ายเลยนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นเนี่ยครับผม ตามที่โชว์อยู่เลยนี่ครับ จรวด Atmaca ครับผมจรวดใหม่สำหรับผมนะ แต่อาจจะไม่ได้ใหม่สำหรับคนอื่นนะผม เพราะว่ามันมานานแล้วนะผม <laughs> ผมเพิ่งได้มาตอนไอ้นี่แหละ ไอ้กิจกรรมไอ้หกหมื่นแต้มนั่นน่ะได้มาครับแล้วว่าจะเอามาเล่นให้ดูสักหน่อยนะผม อืมแต่ว่าทุกคนน่าจะรู้แหละว่ามัน ค่าสถานะเป็นยังไงนะผมเพราะว่ามันเข้ามานานแล้ว คงไม่ต้องอันนั้นนะไม่ต้องให้ดูเยอะนะผมไปเดี๋ยวเราไปเล่นจริงกันเลยผมว่า ค่าสถานะเออความโหดของมันจะดีแค่ไหนนะผมสำหรับผมนะไป let's go ไปครับผมไป map แรก หมู่เกาะไอแลนด์ โอ้โหที่มันมีเบกอรอสว่ะคนในฟ้าไม่รู้ใครเขาเอา โอ้โหพี่คือมอสโกมาด้วย งานไฟอะไรไงมอสโกมานะครับมอสโกทีมเรามีบิฟเฟอรี่ผมเดี๋ยวเจอได้ มอสโกอยู่นี่โอเค เอ้ยเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปฟุตบอลฟุตบอลฟรีก่อน อ่าเจอแล้ว ไปยิงไปยิงของมอสโกก่อน โอเค ไปจะโดดเปิดก่อน ดูไฟฟ้าตาม ครับจะโดดจะโดดโหลดไว้ผม มาดิเรือประจันบานเรือประจันบานด้วยกันมา มา อืมบอกเลยว่าเจ็บมอสโกสะดุ้ง เรียบร้อยฮะเลี่ยง ยังไงคุณในซอฟ บอกแล้วมันนะผมเกมนี้ เรียบร้อยฮะ ใครอยู่ขวามือ อันอัญชาเหรอ จัดไปวัยรุ่น อาแฟอย่างงี้ โอ้ฟันมากฟันมากตอนนี้ โอ้โหโดนเกาะนะผม ได้อยู่เกมนี้ บิกลอสว่ะ ต่อไป อันชายแอบหลังเกาะยาวเลยเว้ย ไม่ออกเลย ออกไหม เอ้าโดนหิน นี่สมัครยิงว่ะ น้ำลงน้ำ บิฟรีโดยนี่ยิงแล้วบิกาลอส โอ้โหพันยิงเลย ยิงไปนั่นแหละ โอ้โหเราไปดูครับแปดหมื่นสี่สะดุ้งแน่ๆ โอ้เพื่อนตายเรียบร้อย ไม่โดนเลยโอ้โห เฮ้ยมันตายตายจังวะเฮ้ย ตายยากตายเย็นมากผม มันก็หลอด โอ้โห ไม่ตายอีก จะรอดไปเลยเพื่อนเรา โอ้โห ตอร์ปิโด tier สามไปด้วยเป็นตอร์ปิโดครับ มือใหม่ผม ผมไม่น่ารอด มันรู้มันรู้เราแค่สี่หมื่นเอง เอ้ยสองลูกสี่หมื่นเองนะผม ปรับเกมใหม่ว่ะ มาผมมา ต่อนะแบบนี้ดีกว่า โอ้โห อากนาดว่ะ ที่ประตู มาฟ้าด้วย เวรีเอ็ก โหมาโคตรไวเลย ผมไปเคลียร์อะอะอากนาดก่อนนะ เอาโดนเฉย นี่ใครอะผมเพื่อนเรา โหเฟรมตัวอีกแล้ว บ้าบอ อ้าวเจอตัวแล้วไปละ อืมไม่โดนไม่โดนไม่โดนไปไหมไปไหม โอ้ บวกกันในช่องช่องแคบมาบอก จริงโดนไหมเนี่ย เอามาแล้วตอนหน้าตาเลยไงอาโกนัส รอสะพายหน่อย โคตรเดือด เอาไปกิน เจ็บบอกเลยฟาดุ้ง เรียบร้อยตายซะ มีไหม ไหนไฟฟ้าอยู่ไหน ที่มันเหลือมาเนี่ย เบลกรอดวอริแอกไฟฟ้าโอเค ได้อยู่ อุชิมาแล้ว นี่หอบเบลกรอด ใครหนักโอ้ แล้วใครจะไปรู้มันมีเจ้าเจ้าถิ่นอยู่ โอ้โหไม่รอครับเลี่ยงละเกมนี้เลี่ยงละ เจอเบลกรอเท่ากับเท่ากับคิดนะผม อีกหอกหัก โอ้โหตามมันตามที่เลยวะ โอ้ เคยจะไปรู้มันมีเบลกรออยู่ตรงนี้คิวมีแต่แม่ฟ้า บ้าบอมากไปละ เกมนี้ก็จะไม่ยอมตายแล้วมา เสียท้ายเบลกรอหลายรอบแล้ว ต้องต้องลุมเลยเบลกรอนี่ <laughs> เอาแค้นแค้นโหเจอเบลกรอสองเกมติด ใครมันยิงผมอีกเนี่ย เจอแล้ว ฟ้าตอบไปก่อนห้าหมื่นสอง เรืออะไรวะเนี่ย สเตลด้วย โหอันนี้ก็ยิงจังเลย ไม่รอละ น่ะน่ะยังตอบมาอีก เนี่ยเลยนี่มันเรือเรืออะไรวะเนี่ย มายะเหรอเรือใครอีกวะ โอ้โหนี่ก็ไม่เลิกเว้ย ตายเกมที่สามมันเนี่ย นี่เจอตัวแล้ว เจอตัวแล้วแล้วใครต่อตัวนี้ไง เอาใช่ไหมเอาใช่ไหมตายซะ โดนหลุม มาไหวผมมา มาไหวละ มาชนะไม่เลยแล้วผม <laughs> ตายสามเกมติดนะเนี่ยโหล ไม่ได้แชมป์เลย ไปเลยครับ ไปเลยจนกว่ามันจะตาย จนกว่ามันจะล่ม ต่อไปเรื่อย ตายซะ อืม ยิงไปให้หมด นะ เกมนี้ไม่ได้มาเล่นๆเอาไปเอาไปนั่นแหละ ไปให้หมดเลยแหละ เอาพวกนี้สวย ไปให้หมด โหกว่าจะตายกว่าชนะ <laughs> ไปต่อนะผม นาบี เอาละผมเป็นไงบ้างผมสำหรับคลิปนี้ครับผมเล่น Atmaca ชนะแค่เกมเดียวนะผมที่เหลือโดนเบลกรอตบเกลี้ยงนะผม <laughs> ไอเกมไอเกมฝั่งนี้ไม่ใช่เบลกรอนะเครื่องบินหลุมนะผม ครับสำหรับวันนี้เป็นไงบ้างผมสำหรับไม่ไม่ใช่วันนี้พูดพูดลิ้นพันแล้วเนี่ย เป็นไงบ้างครับผมสำหรับจรวดใหม่นะผม Atmaca ของ อันนี้วะของเดือนเดือนนู่นนะครับผมลิ้นพันแล้วผมเพิ่งตื่นนะอันเนี้ย เพิ่งตื่นมาอัดเลยนะผมสมองไม่แล่น <laughs> ถ้าใครชอบเกมนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะผม จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนะผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่นอะไรก็รอติดตามชมนะผม อาจจะ Atmaca เหมือนเดิมก็ได้ครับนี่แอด spoil ไว้ก่อนอาจจะ Atmaca เหมือนเดิมแต่ว่าไฟในลำอื่นนะอืม รอดูว่าจะเป็นลำไหนนะผมปะ สำหรับวันนี้ไปผมบ๊ายบายจุ๊บๆ